สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีสินค้ามา แกะกล่องรีวิวอีกแล้วนะครับ แต่อันนี้ได้แกะกล่องไปแล้ว แล้วก็ได้ทดลองใช้มาค่อนข้าง นานมากแล้วครับนะ น่าจะ 2-3 เดือนแล้วล่ะ นะครับ แต่ว่าพอดีไม่มีเวลาที่จะมารีวิว คืออย่างนี้ อันนี้จะเป็นลำโพง JBL นะครับ ตัว Go 2 นะครับ Go 2 นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นของก๊อปนะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้เป็นของก๊อปทั้ง2ตัวเลยนะ ผมซื้อทีเดียว2ตัวเลย นะครับ แต่ว่าซื้อมาทีละตัว นะฮะ ทีนี้ คงไม่ต้องมาบอกอะไรมากแล้วล่ะนะ เพราะว่าหลายท่านคงอาจจะรู้แล้วล่ะครับ ของก๊อป ของไม่ก๊อปมันก็ อันนี้ก๊อปเกรด A ว่างั้นเถอะเหมือนทุกอย่างแหละนะครับ เหมือนกันหมด ทุกอย่างกระทั่งกล่อง แต่ว่าไม่ขอเอากล่องทิ้งไว้นานแล้วล่ะ นะครับ แต่ ที่จะมา แชร์ประสบการณ์แล้วกันนะ แชร์ประสบการณ์ส่วนตัว ก็คือก่อนที่ผมจะซื้อของก๊อปเนี่ย ผมซื้อของแท้มาก่อนนะต้องบอกอย่างนี้ก่อน ผมได้ซื้อโกรุ่นแรกนะครับ JBL Go รุ่นแรกอ่ะ จาก Lazada ของแท้จากร้านอะไรนะ ที่นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวอ่ะ เราจักหรือเปล่าไม่แน่ใจจำชื่อร้านไม่ได้ละ นะฮะแต่ว่าเป็นซื้อจาก Lazada ผ่าน Lazada นะครับ เป็นของแท้มีประกันศูนย์ทุกอย่าง มีการ เช็คออนไลน์ได้ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้คือของแท้นะ จะเป็น Go 2 นะครับ Go 1 รุ่นแรกอ่ะ ขายอยู่น่าจะประมาณ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ 600 กว่าบาทหรือ 700 อ่ะ ตอนนั้นที่เขาลดราคานะครับ พอซื้อมาฟังเสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่า เสียงเพราะดี Go 1นะ Go 1นะ อันนี้ Go 2นะครับ 2ตัวนี้จะเป็น Go 2นะครับ เป็นของก๊อปนะ อันนี้เป็นของก๊อป ทีนี้ผมก็เลยเห็นของก๊อปตอนนี้มีขายอยู่ ตอนนั้นนะ ตอนนั้นที่ซื้อมาเนี่ยมีขายอยู่ ผมก็เลยอยากลอง ตัวนี้ผมซื้อมาตัวละ500นะ ก็เลยอยากลอง ก็เลยลองซื้อมา ดูแล้วกัน เพราะว่าตอนนั้นมีของแท้อยู่แล้ว1ตัวจะเป็นโก1ใช่ไหมฮะ ก็ฟังเสียงกันเรียบร้อยแล้ว อันนั้นซื้อมาให้พี่ ที่ทำงาน นะครับ พอดีผมทำงานสร้างบ้านอยู่ เลยให้พี่เขาอะมาช่วยก่อสร้างให้ แล้วเราทำงานมันเงียบไง มันไม่มีเพลง เพราะเราไม่มีไฟนะ เลยต้องใช้อะไรที่มันเป็นบลูทูธ นะครับ ก็เลยซื้อให้พี่เขาไป เพราะพี่เขาจะเอาไปต่อนกกวักด้วย นะ เขาจะใช้ไปต่อนกด้วย ก็เลยแนะนำให้ซื้อโกของแท้ไปเลย ปรากฏว่าพอเราฟังไปสักพักหนึ่ง ผมก็เลยซื้อตัวนี้ มาลองคู่กันดูสิ ของแท้ของปลอมประชันกันดู แต่ตอนนั้นพอดีโทษทีไม่มี ตอนนี้ของไม่ มันไม่มีตัวแท้อยู่แล้วนะครับ ก็เอากลับบ้านไปแล้ว นะครับก็เลยปรากฏว่าเฮ้ยพอฟังแล้วไอ้ของแท้ของปลอมไก่ของปลอมเนี่ย เสียงมันไม่หนีกันเลยอ่ะคือแทบจะเท่ากันอ่ะเหมือนกันทุกอย่างเลยเสียงเสริงออกมาเบสเบิร์ดเหมือนกันเลยครับไม่ได้มีอะไรเด่นออกมาเลยผมก็เลยอ้างมาสิตอนแรกผมซื้อตัวนี้มาก่อนไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ย <coughs> โอ้โทษทีผมซื้อสีแดงมาก่อน ผมซื้อตัวสีแดงมาก่อนเลย อาจจะมีรอยเยอะหน่อยเพราะ ทำงานไปก็ตอนเอามาฟังกัน ฟังหนักฮะทรายเซยยัดเข้าไปในนี้เต็มไปหมดเลยนะครับฟังตอนทำแบบเทปูนฉาบปูน วางอยู่กับปูน นะครับ พอปรากฏว่า ไอ้ เสียงมันก็ไม่เห็นหนีกันเลยฮะแล้วก็ เอามาเทียบ2ตัวกันเลยนะฟังกันมา3 เดือนอ่ะ <coughs> สรุปว่าไอ้500เนี่ย มันก็เทียบเท่ากันใกล้เคียงกันมากเลยนี่คือมันอาจจะหนีกันเล็กน้อยแทบจะไม่รู้สึกระดับ ต้องหูอย่างเราฟังอ่ะมันไม่แทบไม่รู้สึกเลยความดังกลับกลายเป็นว่าไอ้ของก๊อปได้ดังดีกว่าอีกต่างหากด้วยซ้ำไปนะ จากการที่ฟังนะก็เลยตัดสินใจถูกใจครับของก๊อปมันทำมาดีขนาดนี้แต่ไม่แนะนำให้สนับสนุนของก๊อปนะแต่ว่าด้วยงบประมาณที่มันถูกอ่ะนะใครก็อยากได้ของถูกแล้วมันดันคุณภาพใกล้เคียงอีกผมก็เลยซื้อตัวนี้มาอีกเป็นตัวที่2อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะฮะผมก็เลยซื้อ2ตัวเลยโมเสียงมันใกล้เคียงกันนะครับทีนี้ปรากฏว่าพอผมฟังไปสักระยะเนี่ย อยากได้ดังกว่านี้เพราะว่ามันฟังแล้วมันสะใจดีก็เลยต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ เอาโน้ตบุ๊กมาเชื่อมแล้วต่อเป็นสายได้ใช่ไหมตัวนี้จะต่อเป็นสายได้นะต่อแบบสายได้มันจะเปิดด้านข้างทุกคนคงจะรู้กันอยู่แล้วล่ะอันนี้มันคงไม่ขอรีวิวลึกลงไปขนาดนั้นหรอกนะเพราะว่าหลายท่านดูรู้กันเนี่ยมันจะเสียบรูแจ็คได้ไหม ทีนี้ปรากฏว่า เปิดมากันหลายวันเป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะฮะเปิดกันแบบสุดๆเปิดเร่งสุดตลอดเลยนะ ปรากฏว่าเสียงจากตัว โน้ตบุ๊กอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรสัญญาณเสียงมันมาแรงมากครับทำให้ดอกลำโพงขาดเลย2ดอกเนี่ยขาดเลยครับนะครับขาดทันทีเลย ผมก็เลยไปหาซื้อ ดอกลำโพงใหม่ที่ใกล้เคียงกันแล้วเอามาใส่ลงล็อกก็คือสั่งจาก Lazada คือสั่งจากประเทศจีนมานะฮะก็เอามาใส่ นะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับก็ใส่ลงล็อกพอดีหารุ่นมันเขาเรียกว่าหาวัดไซส์เอานะครับ โอเคนะครับอันนี้คือเกริ่นก่อนแล้วกันเนาะเกริ่นซะยาวเลยใช่กันนะครับทีนี้เราจะให้ลองฟังเสียงของมันดู เอาตัวนี้ตัวสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ผมจะกดเปิดก่อนนะ กด ตัวนี้คือการเชื่อมหานะครับตัวนี้นะครับบลูทูธ มันจะกระพริบใช่ไหมฮะมันก็จะพริบหา ทีนี้ผมก็จะมา ให้ดูว่าผมเนี่ย จะเชื่อมกับ iPhone นะครับ iPhone 7 ดูสินะครับ iPhone 7 Plus เนี่ยฮะผมมีเห็นไหมครับมี JBL Go อยู่แล้วหนึ่งตัวเห็นไหม ที่เคยเชื่อมไว้อันนี้ฮะ JBL Go เนี่ยคือของแท้นะตัวนั้นแต่ไอ้ Go 2 2 Go 2 Go 2เนี่ยเป็นของก๊อปที่ผมมีอยู่ตัวนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นสีน้ำเงินแล้วเพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลยก็จะลองกดสุ่มๆไปดูก่อนสักตัว กดเชื่อมดู นะครับถ้าไม่ติด ก็แสดงว่าเป็นของตัวสีแดงนะครับไม่ได้เปลี่ยนชื่อมันเนาะ จริงๆเปลี่ยนชื่อได้นะที่มือถือเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้น่าจะเป็นตัวนี้แหละอันนี้ไม่ใช่ฮะกดออกก่อนน่าจะเป็นตัว ล่าง เชื่อมแล้วดังแล้วนะครับทีนี้ผมจะมาหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับผมได้ ต่อไว้แล้วล่ะนะครับ เสียง
Like a Hellcat.
อันนี้ผมเร่งสุดแล้วนะฮะนี่คือเร่งสุดของมันเลย นะครับของตัวเร่งจากตัวนี้นะจากตัวมือถือนะครับ จะเห็นนะว่าเสียงมันก็ฟังได้อะนะครับนะมันก็ การก๊อปเดี๋ยวนี้มันก๊อปเนียนจริงๆนะก๊อปเสียงก็จริงๆถ้ามีผมเสียดายตัวของแท้อีกโกหนึ่งอ่ะเอาไปแล้ว พอดีพี่เขาเอาไปแล้วเหมือนจะมาเปิดเทียบให้ดูเลยว่าเสียงมันแทบไม่หนีกันเลยอ่ะนะครับผมก็เลยด้วยตัวละ500ก็เลยซื้อมา2ตัวเลยแล้วกัน1,100ผมทีนี้ถ้าของแท้มันก็อาจจะดีแหละมันดีกว่าอยู่แล้วแหละนะฮะอันนี้เราไม่ขอพูดถึงนะด้วย แต่พูดถึงแบบงบประมาณน้อยแล้วกันนะครับเอาแค่พอฟังได้ นะครับ ในแบบซื้อแบบ งบน้อยแล้วก็เอามาลุยอ่ะเอามาทำแล้วฝุ่นเฟินดินเดินอะไรไม่ได้ค่อยเสียดายมันอ่ะพังก็ไม่ได้เสียดายอะไรทำนองนั้นนะครับก็เลย แต่ว่ามันสามารถโอเคอ่ะนะครับแล้วรับได้ไกลมากด้วยเหมือนกันนะอันนี้ของก๊อปนะไม่แนะนำนะไม่แนะนำนะถ้ามีเงินนะซื้อนะครับส่วนใครมีเงินที่จะซื้อของแท้ได้ก็อุดหนุนเขาหน่อยแล้วกันเนาะแต่ผมว่าเป็นของก๊อปมันก็ มันก็ ฟังได้สำหรับคนงบน้อยแล้วกันเอางี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับหวังว่าน่าจะมี ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนงบน้อย <laughs> ถ้าจะ คือมันมีขายอ่ะ มันก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะเลือกซื้อได้นะยกเว้นเขาไปจับคนที่ขายกันแล้วกัน <laughs> ในเว็บ Lazada Shopee ขายเกินเลยนะครับก็เลย สำหรับคนที่แบบซื้อมาแล้วไม่เสียดายเงินอะ พังหรืออะไรไปก็ไม่ได้เสียดายมันมากก็ นะก็อย่างผมซื้อมาลองมาฟังตั้ง 3-4 เดือนแล้วก็จนดอกลำโพงขาดหมดละนะฮะก็ คือเงี้ยมันก๊อปยันกระทั่งดอกลำโพงอะเอาเงี้ยว่ะนะ มันเป๊ะเลยอะฮะ นะครับมันก๊อป A A A ไม่รู้กี่ A เลยตัวนี้นะโอเคนะครับ ก็เลยเอามาแค่แชร์นะเอามาแชร์เป็นไอเดียเล็กน้อยๆแล้วกันนะครับไปเลย พอฟังได้แก้ขัดนะฮะ โอเคนะครับหวังว่าหน้าวันหลังเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ก็จะมารีวิวเพิ่มแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ